สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขทุกคน เมื่อนี้เข้าครัวกับแม่ครัวเพิ่นเนาะในบ้านเพิ่น เนี่ยเจ็ดเมนูยังก่อนเนี่ย
น้ำตก
น้ำตกเนื้อเนาะ
ตกหมู
หมูเนื้อหมูติดมันพ่อแม่พี่น้อง ย่างหอมๆน้ำตกหมูเนาะอาจจะเสียงดังเลยนะครับเด้อพัดลมเนาะ เครื่องดูดไอ้ ดูดควันเนาะ อาจจะมีเสียงรบกวน มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดน้ำตกมาแล้ว แซ่บๆนำกัน ยามเที่ยง ตอนนี้ก็ แซ่บๆนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำตกหมูเนาะ เนื้อหมู ยามเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้อง เสียงพัดลมก็ดังเนี่ยเนาะตบๆๆขอโทษขออภัยนำหลายๆ น้ำตกหมู แซ่บๆนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆนำกันหอมๆพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยผู้การบอกข้าวไม่สุกเฮ้ยข้าวไม่สุกเหรอ ข้าวแข็งบอสุกอยู่เด้พี่ตักพี่ว่าสุกปะล่ะ มีแต่ข้าวสวย แค่ข้าวมันแข็งนะข้าวแข็ง
กินนำกันเด้อแซ่บๆนำกันเนาะน้ำตก
ข้าวเก่า ข้าวเก่ามันเลยแข็งกว่าผู้การไปเป็นข้าวเก่า
มาจวดๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแข็ง
ก้อยดิบเนาะแล้วก็
บอกข้าวเหนียวไม่สุก
น้ำตก
แข็งปะล่ะเบน
ไม่เท่าไหร่ก็กินได้ของไฟไม่ดีแล้วพี่เริ่มแก่แล้ว
น้ำตกหมู ข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้องมาจวดๆนำกัน
แก่แล้วบอก
เตาแรก